ข่าวดีของคุณในวันนี้คืออะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ข่าวดีของคุณในวันนี้นะคะ อาจจะมีเงินเข้ามาก้อนเล็กๆนะคะ โชคเข้ามาก้อนเล็กๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ จะหมุนเงินได้หรือจะมีคนนำเงินมาให้นะคะ แล้วก็อาจจะเรื่องที่เศร้าใจไม่สบายใจจะได้รับการคลี่คลายนะคะ รวมถึงข่าวคราวทางไกล ข้อมูลข่าวสารข้อความนะคะ หรือข่าวเกี่ยวกับงาน ใครกำลังรองานใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะติดต่อมาทางโลกออนไลน์ หรือจะมีลูกค้าเข้ามานะคะ เหมือนจะมีงานที่เข้ามาที่ทำให้คุณมีกระชุ่มกระชวยขึ้น ตอนแรกคุณอาจจะมีเรื่องหรือมีปัญหาที่ไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องเงิน วันนี้คุณจะหมุนเงินได้นะคะ เด็กอาจจะนำโชคมาให้คุณ หรือว่าคุณเองจะได้ เอ่อ ข่าวคราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กนะคะ รวมถึงจะได้รับความโชคดีเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะทำให้การเงินของคุณยิ้มนะคะ หรือการงานของคุณยิ้มได้นะคะ จากที่เห็นก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ถ้า เอ่อ ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อ ธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักได้จ้ะ ไปก่อนนะ